ถือว่าอันนี้เป็น เพียงอ่า สิ่งก่อสร้างที่ยังหลงเหลือ ถือว่าอันนี้เป็น เป็นวัดเนาะ นี่เป็นภาพ อาราม กุฏิเก่า มาอยู่หลายสิบปีเนาะครับ ยังเป็นองค์ องค์น้ำฝน ซึ่งกุฏิก็มีกองเพลมีไหมีหยังเนาะ ถือเป็นเครื่องใช้เก่าในวัดแหล้วเนาะท่านผู้ชม สบายดีเนาะท่านผู้ชมถือว่า เช้าวันที่ยี่สิบสองตอนนี้เรายังมาอยู่ที่อ่า เขตหมู่บ้านเก่า แคมแคมแม่น้ำหินบูนเนาะ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านเก่าแก่อยู่แถบนี้นะ แต่ว่าผู้คนนี่ย้ายออกไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรหมดแล้วเนาะท่านผู้ชม ถือว่าอันนี้เป็น เพียงอ่า สิ่งก่อสร้างที่ยังหลงเหลือ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นวัดเนาะ เป็นวัดเก่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ม้างไป เพิ่นย้ายไปอยู่บ้านจัดสรรเนาะท่านผู้ชม โอ้ โอ้ บรรยากาศวังเวงเลยเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นสภาพอาราม อารามเก่านะท่านผู้ชม หอธรรมาสน์ก็ยังอยู่เนาะ โอ้ วังเวงโคตรๆเนาะ นี่เป็น กุฏิเก่า เราจะเข้าไปสำรวจเบิ่ง กุฏิเก่านะท่านผู้ชม โอ้ วังเวงตาย้าน ที่ว่า ถึงกุฏินั้นยังยังมีกองเพลอยู่นะท่านผู้ชม ยังมีกองเพล ถือว่า เพิ่นย้ายออกจากนี้ได้ประมาณ แปดเก้าปีเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบ จากภัยน้ำท่วมเนาะ เพราะมีน้ำท่วมทุกปีแล้วก็ บวกกับมีการสร้างเขื่อนขึ้นใหม่ เฮ็ดให้น้ำท่วมนะท่านผู้ชม ก็เหลือเพียง เป็นซาก หมู่บ้านเนาะท่านผู้ชม เข้าไปเบิ่งภายใน วัด อันนี้เป็นวัดเก่าหรือว่าสำนักสงฆ์เก่าท่านผู้ชม ส่วนที่เป็นบ้านคนเนี่ยเพิ่นจะเอายกย้ายออกไปเนาะแต่ว่าส่วนที่เป็นวัดนี่เพิ่นจะให้คงสภาพเดิมไว้แบบนี้นะท่านผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศก็ ข้าง วังเวงเนาะเป็นตาย้านหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นเป็นเมงเก่าเนาะ เป็นบันไดทางลง ถือว่าบริเวณวัดนี้มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม เต็มไปแล้วนะครับ ถือว่าปล่อย ปะร้างมาเกือบสิบปีแล้ว เดี๋ยวเราสิเลาะไปเบิ่ง ทางด้าน อ่าทางด้าน ข้างวัดเนาะ ถือว่าเป็นหมู่บ้าน ที่ว่าเพิ่นย้ายออกไปแล้ว เป็นกลายเป็นบ้านร้างท่านผู้ชม แต่ว่าเส้นทางนี้ถือว่า ประชาชนเพิ่นยังใช้สัญจร เที่ยวมาเป็น ไร่เป็นนาเพิ่นว่าท่านผู้ชม อันนี้เป็น บริเวณ รั้วของวัด ถือว่าหมู่บ้านแห่งนี้นี่ อยู่แคมแม่น้ำ เป็นแม่น้ำหินบูนเนาะท่านผู้ชม เบิ่งบรรยากาศหมู่บ้าน สวยงามเนาะธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นโครงร่างของเสา แต่ว่าเป็นบ้านเรือนเก่าเนาะท่านผู้ชมที่ว่ายังเหลือเพียง เพียงแต่ร่องรอยไว้ให้เห็นว่าเคยมีหมู่บ้านอยู่นี่เนาะ นี่เป็นโครงร่างของเรือนเก่า บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงซะ เราสิย่างไปเบิ่งทางด้าน หลังต่อ จะเหลือเป็นเสาแบบนี้เนาะท่านผู้ชม สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นเอาไม้เนื้อแข็งมาเฮ็ด มันก็เลยยัง ลงเหยื่อ มาอยู่หลายสิบปีเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตอันนี้น่าจะเป็น เล้าข้าวเนาะเหลือเพียงแต่เศษซาก บรรยากาศเงียบเหงาวังเวงเนาะ เหลือเพียงแต่เสาแบบนี้ครับ ชุมชนที่เคยเป็นชุมชนใหญ่เนาะ ชุมชนบูฮานใหญ่แต่ว่า ปัจจุบันเหลือเพียง แต่ร่องรอย ไว้ให้เราได้ศึกษาถือว่าวิถีชีวิต การอยู่ของคนสมัยก่อนเนาะ จะเลาะมาทางนี้เนาะท่านผู้ชม มีแต่ต้นไม้กินหมากใหญ่ๆเนาะ แต่ว่า น่าเสียดาย บ่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางด้านนี้เนาะท่านผู้ชม นี่เป็นเสาเรือนเก่า ถือว่าย้ายออกได้ประมาณแปดเก้าปีเกือบสิบปีเนาะท่านผู้ชม เพราะเพิ่นย้ายไปอยู่ หมู่บ้านจัดสรรที่ว่าใหญ่กว่าเก่าเนาะ ถือว่าทันสมัยพัฒนา เรือนชานบ้านเรือนเพิ่นก็ใหญ่มีไฟฟ้ามีหยัง ครบเนาะสะดวกสบายกว่า ต้นขามใหญ่เนาะท่านผู้ชม ต้นไม้กินหมากยังเต็มอยู่เนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม ต้นพร้าว ต้นพร้าวเนาะ ต้นพร้าวต้นหมากน้ำนมน้อย ต้นมะขามมะมีมะม่วงเต็มเนาะท่านผู้ชม นี่เป็นเรือ นี่นะท่านผู้ชมฝากถ้า นี่เป็นแม่น้ำหินบูน ถือว่า แม่น้ำสายนี้ถือว่าเป็นแม่น้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ของชาวเมืองหินบูนมาแต่ หลายชั่วอายุคน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่า หมู่บ้านแคมป์น้ำหินบูนเนี่ยเพิ่นได้ถูกยกย้ายออกไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรเนาะ เนื่องจากว่าน้ำท่วม แล้วก็มีการสร้างเขื่อนสร้างหยังเนาะ เพิ่นก็จึงได้ย้ายออกไป เรือเก่า เนาะท่านผู้ชม ทางนี้นะเป็นทาง ทางเกวียนเนาะสมัยแต่เก่าน่าจะเป็นทางเกวียน ถือว่าวัดนี่ถูกปกหุ้มไปด้วย อ่า ถูกปกหุ้มไปด้วยอัน ป่าไม้เนาะท่านผู้ชม บริเวณรอบๆวัด ทางขึ้นวัด ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งทางด้านหลังวัด โซนนี้น่าจะเป็นห้องน้ำวัด แต่ว่าน่าจะเป็นห้องน้ำเก่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เริ่มมีหญ้าขึ้นปกคลุมแล้ว บรรยากาศค่อนข้างวังเวงเนาะ อยู่แคมแม่น้ำในบุญ ปัจจุบันเพิ่นย้ายออกไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยเนาะท่านผู้ชม เนาะ เป็นวัดเก่านะครับ นี่เป็นเศษซากหัวเนาะ ทางนั้นก็เหลือแต่เสา เป็นบริเวณเดินวัดนะครับ เดี๋ยวเรามุดป่าเข้ามาเบิ่งครับ ภายใน กุฏิเก่าเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ มีไห บ่แม่นไหเนาะเป็นโอ่ง โอ่งน้ำฝน เป็นโต่งน้ำไว้ใช้เนาะคือสมัยแต่ก่อน ทางเทิง กุฏิ เทิงกุฏิก็มีกองเพลมีไหมีหยังเนาะ ถือเป็นเครื่องใช้เก่าในวัดแหละเนาะท่านผู้ชม เพิ่นย้ายออกไปเกือบสิบปีแล้วบ่ได้มีคนบูรณะ ปัดสี ก็เป็นดังที่เห็นนะท่านผู้ชม ห้องน้ำ ทางนั้นพุ่นมีแต่ต้นไม้กินหมากแล้วก็เป็นเสาเรือนเก่านะครับ โอ้ฟังเพลงอีหลีเนาะเป็นเสาเรือนเก่าแล้วก็เป็นต้นไม้กินหมากนะครับท่านผู้ชมทางเส้นนี้น่าจะเป็นทางทางเกวียนในสมัยก่อนเนาะต้นพร้าวโอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้น่าจะจบไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะท่านผู้ชมที่ว่าที่ว่าทีมงานนะในมื้อก่อนนะทีมงานเราบังเอิญมีทีมงานเราเพิ่นมาหาของป่านะเนาะเพิ่นก็บังเอิญเห็นว่ามันยังมีบ้านเก่าแก่มีวัดเก่าแก่อยู่ใกล้ๆแห่งนี้เนาะเพิ่นก็เลยเข้ามาเบิ่งแล้วก็เลยได้ให้ทีมงานเรามาสำรวจเบิ่งสภาพการเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าทีมงานเราได้บังเอิญมาพบโดยบังเอิญเนาะแล้วก็ได้ได้แจ้งให้เรามาเนาะท่านผู้ชมทีมงานเรามาเก็บของป่าจังใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับ อี พี นี้น่าจะจบเท่านี้เนาะท่านผู้ชมขอขอบใจ